ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการสร้างกระโปรงทวิต ทวิตข้างหน้าข้างหลังสองเกตนะคะ หน้าหลังเลยค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ เราเข้าตรงจุดจุดเส้นขอบกระดาษนะคะสองนิ้วค่ะ เราตีตรงเลยค่ะ แล้วเราก็หาแนวสะโพกนะคะสิบกับยี่สิบค่ะ หาแนวสะโพกค่ะ เราได้ สิบ สิบค่ะ ก็เป็นยี่สิบนะคะ ค่ะ เราตีเลยค่ะ ค่ะ พอเราได้แล้วเราจะหาความยาวนะคะ ความยาวตัวนี้ ยี่สิบเอ็ด นิ้วค่ะ เราวัดเลยค่ะ จากขอบเอว ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ค่ะ เราได้แล้วเราตีเลยนะคะ ตีเลยค่ะ แล้วตัวนี้ ค่ะ ความยาวเราก็จะตัดออกหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะยาวเกินไป จะได้ไม่ เกะกะค่ะ ค่ะ เราตัดเลยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาหาสะโพกนะคะ สะโพกตัวนี้ สะโพกเก้าสิบสองค่ะ ตัวนี้สะโพกนะคะ สะโพกใหญ่ ตัวนี้สะโพกเล็ก นี่เอวค่ะ เอว สะโพกเก้าสิบสอง เราบวกหลวมสองเซนเท่ากับเก้าสิบสี่ค่ะ เก้าสิบสี่หารสี่เท่ากับ ยี่สิบสามจุดห้านะคะ ค่ะ เราก็หาเลยค่ะ เช่นชิ้น ชิ้น ชิ้นหน้าค่ะ ยี่สิบสามครึ่ง นี่ค่ะ ยี่สิบสามครึ่ง แล้วเราก็ตีนะคะ ตีตรงมาถึงชายล่างเลยค่ะ ยี่สิบสามครึ่ง แล้วก็หาชิ้นหลังด้วยค่ะ ยี่สิบสามครึ่งเหมือนกัน เราจะทำพร้อมกันทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังเลยนะคะ เราจะไม่ย่อค่ะ ให้ได้ดูเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ตีนะคะ ตีตรงลงมาเลยค่ะ ค่ะ เราได้แล้วตัวที่ตัวนี้เราจะเอาหน้าหลังเท่ากันเลยนะคะ ตัวนี้เอวค่ะ เอว เอวเรายี่สิบเก้านะคะ ยี่สิบเก้านิ้ว หารสี่นะคะ เท่ากับ เจ็ดจุดหนึ่ง กระเบียดค่ะ เราก็หาเลยนะคะ เจ็ดจุดหนึ่ง กระเบียด นี่ค่ะ เจ็ดหนึ่งนิ้วค่ะ ชิ้นหลังเหมือนกันนะคะ เจ็ดจุดหนึ่ง กระเบียด เจ็ดหนึ่งนิ้วค่ะ เราก็จะมาหาสองข้างนี่ค่ะให้เท่ากันนะคะ เรา เรามาแบ่งให้เท่ากัน ห้า ห้าเซน เราก็จะได้ประมาณเข้าสองเซนครึ่งค่ะ สองเซนครึ่ง ส่วนมากสองจุดเนี้ยค่ะ เราจะต้องแบ่งให้เท่ากัน แต่จะให้เข้าไม่เกินสองเซนครึ่งนะคะ ถ้าเข้าเกินมันจะหักค่ะ ถ้าเข้าเกินเราจะต้องปิดเกล็ดนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ตีเป็นเส้นเอวมานี่เลยนะคะ ตัวนี้เราจะตีปลายบานข้างประมาณสองเซนครึ่งค่ะ สองเซนจุดห้า เราก็ตีมาเลยค่ะ ตีมาตรงจุดนี้ค่ะสะโพก มาที่สองเซนครึ่งที่เราได้ค่ะสองเซนครึ่ง ค่ะพอเราได้แล้ว เราจะมาหาเอวกันนะคะ เอว เราแบ่งครึ่งเลยค่ะยี่สิบเอ็ดแล้วเราก็แบ่งครึ่งเลยนะคะ ยี่สิบเอ็ดเซนค่ะเราแบ่งครึ่งนี่ค่ะเราแบ่งครึ่ง แล้วเราตีตรงมาเลยค่ะเกล็ด เกล็ดยาวประมาณสิบสองเซนครึ่งค่ะ ข้างละ เกล็ดเซนจุดสองค่ะ เซนจุดสองเซนจุดสองค่ะ เราตีตรงมาเลยนะคะตีตรงมาเลยค่ะชิ้นหลังก็เหมือนกันนะคะชิ้นหลังเราก็แบ่งเหมือนครึ่งเหมือนกันแบ่งครึ่งเลยค่ะ เกล็ดยาวสิบสองครึ่งเหมือนกันค่ะ เกล็ดใหญ่เซนจุดสองเซนจุดสอง นี่ค่ะ เกล็ดหนึ่งจุดสองค่ะ พอเราได้แล้วนะคะตัวนี้เราก็จะมาวัดเลยค่ะเราจะหาการทำทวิตนะคะทวิตเราก็จะแบ่งแบ่งครึ่งตามเกล็ดเลยค่ะเกล็ดตรงนี้เราได้วัดเข้ามาได้สิบเซนเราก็ตีตรงเลยนะคะสิบเซน ตีตรงลงมาเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็จะตรงนี้คือชิ้นหน้าตัวนี้ทบทบหน้านะคะทบหน้า เราจะตัดเลยค่ะ ตัดชิ้นหน้าออกมาก่อนนะคะ เดี๋ยวที่หลังเราจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะชิ้นหน้าพอเราได้แล้วนะคะชิ้นหน้าเราปิดเกล็ดค่ะ ปิดเกล็ดเลยนะคะ ชิ้นหน้าตรงชิ้นหน้าเราเข้าท้องหน้าท้องหนึ่งเซนค่ะข้าง ครึ่งครึ่งเซนค่ะเราวาดเลยนะคะตรงนี้ครึ่งเซน ตรงนี้หนึ่งเซน เราวาดตีโค้งมาเลยนะคะตัวนี้เราจะทำเป็นขอบโค้งนะคะส่วนมากเราจะไม่ใช้ขอบตรงค่ะเนี่ยค่ะวาดได้แล้ว ค่ะพอเราได้แล้วเราตัดค่ะ ตัดตรงที่เราจะต่อทวิตนะคะตรงเส้นเส้นนี้ค่ะที่เราแบ่งครึ่ง ค่ะเราได้แล้วเราหากระดาษมาเลยค่ะ กระดาษมาหนึ่งชิ้น นี่ค่ะอันนี้คือทบหน้า ทบหน้าที่เราได้นะคะเราติดเลยค่ะ เรากัดไว้ก่อนค่ะเราติดสกอตเทปนะคะ ค่ะ พอเราติดได้แล้วนะคะทวิตตัวนี้เราจะเอาทวิตใหญ่ยี่สิบเซนนะคะยี่สิบเซนค่ะทวิตลงมาจากจุดนี้นะคะ ตรงจุดนี้ค่ะเอายี่สิบเซนกำลังพอดีค่ะ เราวัดเลยนะคะยี่สิบเซน ค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ เราก็พับตรงจุดนี้ค่ะ พับเส้นที่เราขีดทวิตเส้นแรกเนี่ยค่ะ พับค่ะ แล้วเราก็มาชนค่ะ เอามาชนกับตัวยี่สิบเซนนี้ก่อนค่ะ ค่ะ มาตัวชนกับยี่สิบเซนนี้ก่อน แล้วเราก็แปะช่วงตรงจุดนี้เลยนะคะ แปะอีกชิ้นนึงค่ะ ให้มาชนกันตรงจุดตรงตัวยี่สิบเซนเนี่ยค่ะ เพราะเส้นจะได้ตรงกันค่ะ เราแปะเลยค่ะ ค่ะ ตรงที่เหลือเราขอตัดทิ้งก่อนนะคะ ค่ะ พอเราได้ยี่สิบเซนนะคะ คือจุดนี้ที่เราวัดมา คือแบ่งช่วงตรงกลาง เราก็จะได้เป็นสิบเซนนะคะ ตรงนี้สิบเซน เราตีตรงเลยค่ะ แล้วเราก็จับเส้นนี้ค่ะ เส้นทวิตที่เราได้มาชนกับตรงจุดกลางค่ะ นี่ค่ะ มาตรงกัน มาชนกับจุดเส้นกลางที่สิบเซนค่ะ แล้วชิ้นนี้เราก็เหมือนกันค่ะ เราก็เอามาชนตรงจุดกลางเหมือนกันค่ะ ค่ะ เรามาชนกันเลย พอเราได้แล้วนะคะ ก็จะเป็นเส้นทวิตค่ะ แล้วเราก็จะตัดเลยนะคะ ตัดตรงจุดนี้ นี่ค่ะคือชิ้นหน้า แล้วเราก็จะตัดนี่ค่ะ ตามโค้งที่เราได้ ตัวนี้จะเป็นซิปข้างนะคะ ซิปข้าง การเย็บทวิตค่ะ เย็บทวิตแล้วแต่ค่ะว่าเราจะเอาลงมาประมาณเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากทวิตจะเอาเป็นประมาณแค่กึ่งกลางช่วงสะโพกล่างเนี่ยค่ะ ประมาณตรงจุดนี้ค่ะ ลงมาประมาณสิบห้าเซนค่ะ จากจุดนี้มานะคะ สิบห้าเซนเราเย็บติดเลยค่ะ ตรงนี้เย็บติดได้เลย ข้างล่างเราปล่อยบานเลยนะคะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ได้แล้วค่ะ นี่คือเป็นจุดทวิตนะคะ คือชิ้นหน้า นี่ค่ะวิตของชิ้นหน้าตรงนี้ค่ะ ที่เราจับทวิตเนี่ยค่ะ ทวิตมา มาชนกันตรงสองจุดนี้ค่ะ ค่ะ ติดตามการทำได้ต่อไปเลยนะคะ